สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่ 14 ธันวาคมนะครับ2567 เวลานะครับ ตี 3:46 นาที นะครับ ราคาเหรียญ gala นะวันนี้เรามา อัปเดต gala กันหน่อยนะครับ เหรียญ gala อยู่ที่ 0.052 เนาะก็วิ่งอยู่ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง gala เนี่ย EP แรกนะครับ EP ที่ 1 ผมปล่อยไปตั้งแต่วันที่ 5 กันยา นะครับ มาจนถึงวันนี้ 14 ธันวาแล้วก็ประมาณ 3 เดือนครึ่งเนาะ นะครับ ประมาณ 3 เดือนครึ่ง หวังว่าเพื่อนๆคงจะ ร่ำรวยจากเหรียญนี้แล้วนะครับ เพราะว่าตอนปล่อย EP 1 ไปเนี่ย ราคาตอนนั้นยังอยู่ที่ 0.018 อยู่เลยนะครับ ลองย้อนกลับไปดูได้นะ วันนี้ 0.052 แล้วก็บวกเกือบ 300% แล้ว นะครับ ใครเทรดแค่ฟิวเจอร์นะครับ แค่คูณ 2 เองนะ ก็บวก 600% แล้วนะครับ 6 เท่าแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ดีใจกับเพื่อนๆด้วยนะครับ แต่ก็อาจจะมีแค่ไม่กี่คนนะครับ เพราะว่า ความอดทนของแต่ละคนก็มีไม่เท่ากัน นะครับ แล้วตอนผมปล่อย EP แรกๆนะครับ ก็ช่องก็ พูดง่ายๆมีคนเข้ามาดูประมาณหลักสิบอะครับ 20 วิว 30 วิวนะครับเนาะปัจจุบันก็อาจจะเพิ่มขึ้นเป็น 70-80 วิว ก็ไม่เป็นไร ผมไม่ได้ซีเรียสนะครับ ก็อยากจะ เนี่ยเวลาอยากจะ recheck ตัวเองว่าเวลาผ่านไป 3 เดือน 6 เดือน ตอนนั้นผมคิดอะไรไว้อยู่ นะครับ ถ้าเพื่อนๆใครหลงเข้ามาก็ลองไปนั่งไล่ดูตั้งแต่ EP 1 ดูแล้วกัน นะครับ ว่าตอนนั้นวิเคราะห์กันไว้ยังไงเนาะ โอเค ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ เรื่องหนึ่งนะ อย่าดูคลิปแค่เฉพาะเหรียญที่ตนเองถือนะครับ เพราะว่ามันจะได้ความรู้ไม่เต็มร้อย อย่าเรียกว่าความรู้เลยกัน เรียกว่ามุมมองในการวิเคราะห์แล้วกันนะครับ เพราะว่าความรู้ที่ผมแชร์ไปมัน มีหลายอย่างมันไม่ได้อยู่ในหลักสูตรเลยนะครับ มัน เป็นการพลิกแพลงของส่วนตัวเนาะ เพราะฉะนั้นแต่ละเหรียญจะมีสัญญาณที่มันแตกต่างกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ case study นะครับ ต้องดูคลิปอื่นๆด้วยนะครับ ส่วนมากนะ ผมจะทำDogecoin จะมี EP ที่ค่อนข้างเยอะ เพราะว่ามีเพื่อนๆให้ความสนใจกันค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเหรียญไหนมีเพื่อนๆสนใจกันอยู่เยอะ ผมก็อาจจะมี EP ที่ค่อนข้างถี่หน่อยนะครับเนาะเอาล่ะก็ก่อนเข้าสู่เนื้อหานะครับ เหมือนเดิมนะครับ ผมให้มุมมองแบบไม่กักเลยในการวิเคราะห์กราฟนะครับ ในการดูสัญญาณ ดังนั้นหากเพื่อนๆรู้สึกว่าได้รับประโยชน์จากช่องของผมนะ ไปทำกำไร ได้มากแล้วนะครับ ก็สามารถกดสนับสนุนเป็นสมาชิก ของช่องได้นะครับเนาะทุกระดับ ไม่มีสิทธิพิเศษใดๆนะครับ จะไม่มีการเรียกร้องว่าเอ้ย หนูสมัครเดือนหนึ่งต้อง 15,000 20,000 ต้องวิเคราะห์เหรียญให้หนูไม่เอานะครับเนาะ ก็ เป็นการสนับสนุนแค่อยากให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปดีๆออกมาเท่านั้นเอง นะครับยกเว้นใคร เพื่อนๆที่สนับสนุนในเลเวลสูงสุดนะครับติดต่อกันเป็นเวลา3เดือนเดี๋ยวผมขออนุญาต inbox ไปหลังไมค์ นะครับเนาะก็ คงจะประมาณนี้นะแต่ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ย ไม่อยากสนับสนุนเป็นรายเดือนนะครับก็สามารถกด Super Thanks ได้นะครับเนาะก็ให้เป็น ครั้งๆไปแล้วกันก็แล้วแต่เพื่อนๆตามสะดวกเลยผมไม่ได้ซีเรียสนะครับเนาะโอเคก็หากพร้อมกันแล้วนะครับก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะ อ่ะ เรื่องของกราฟ Gala นะครับโอ้ไม่ได้อัปเดตกันนานเลยตอนนั้นก็วิ่งอยู่ประมาณตูดนี้เองนะครับเนาะเดี๋ยวลบวันที่ก่อน นะครับเหมือนเดิมนะครับผมจะเริ่มต้นด้วยกราฟ week นะครับทำไมถึงต้องเริ่มต้นด้วยกราฟ week เพราะว่ามันเป็น สัญญาณ time frame ค่อนข้างใหญ่นะครับ มาเช็คสัญญาณกันหน่อยสิว่า3เดือนครึ่งละเป็นยังไงกันบ้างนะครับ สำหรับ time frame week นะครับก็ ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับเนี่ยครับสัญญาณวิ่งขึ้นเหลืออยู่1วันกับ20ชั่วโมงในการตัดแท่งเทียนนี้แล้วนะครับพอ ไส้เทียนมันลงไปลึก ก็อาจจะมีเพื่อนๆตกใจขายหมูบ้างอะไรบ้างสุดท้ายก็ rebound กลับขึ้นมานะครับเนาะ เดี๋ยวเราขยายไปใหญ่หน่อยดีกว่าไปดู 3M นะครับ เพื่อนๆดูนะครับมันไม่มีสัญญาณ 3M เลยนะครับ 3M ก็คือ3เดือนต่อ1แท่งเทียนนะครับไม่มีนะครับ มาดูสัญญาณ time frame month เนี่ยสัญญาณ time frame ไอ้ตรงไส้เทียนตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันแปลกๆอยู่ นะครับ บางเจ้าก็ไม่มีบางเจ้าก็มีเพราะนั้นไอ้ไส้เทียน แบบประหลาดๆอย่างเงี้ยผมขอตัดทิ้งเลยไม่นำมาวิเคราะห์นะครับเนาะ ก็เหมือนเดิมนะครับดูดีมากเลยนะเพื่อนๆดู สวิงนี้นะครับ นี่นะ กับตอนนี้นะครับ เห็นอะไรไหมครับ ถ้าใครบอกว่าเฮ้ยพี่อันนี้มัน bearish divergence โอ้โหนี่ตีเลยนะครับมันยังไม่จบ <laughs> ไซเคิลเลยนะครับเนี่ยมันยังเหลืออีกตั้ง17วันกับ20ชั่วโมง นะเพราะฉะนั้นเราจะวิเคราะห์ว่าตรงนี้มันเป็น bearish ไม่ได้นะครับไม่ได้เลยนะครับเนาะ ก็ ผมมองว่า อีก 17 วัน ราคาจะต้องทำ new high ครับ ถ้าไม่ทำ new high นี่ร่วงแบบโอ้โหไปเจอรากมะม่วงเลยนะครับ แต่ผมเชื่อว่ามันต้องทำ new high ในอีก 17 วันนะ new high อยู่ตรงไหน new high ก็อยู่ประมาณราคา 0.087 นะครับ ช้าสุดเลยนะครับก็คืออีก 1 แท่งเทียนนั่นก็คือ 17 บวก 1 เดือน ก็ประมาณ 40 วัน 47 วัน 47 วันก็จะไปตกอยู่ช่วงก่อนตรุษจีนเล็กน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับ พอดูเรื่องของการวิเคราะห์หลาย ๆ กราฟ หลาย ๆ เหรียญนะ ส่วนมากจะไปตกอยู่ในช่วงตรุษจีนนะครับ อันนี้คือช้าสุดแล้วนะ ช่วงตรุษจีนน่าจะแบบ โอ้โห พุ่งชิบหายไปวอดเลย ผมมองแบบนี้นะครับ โอเค Time Frame Month สวยแล้ว ลดลงมาเป็น 20 day นะครับ 20 day 20 day ก็เหลืออีก 11 วันในการตัดแท่งเทียนนะครับ เห็นไหมครับ มันลอยขึ้นไปแล้ว แต่ราคายังไม่ไปนะ เพราะฉะนั้นไม่น่าเนี่ย 11 บวก 20 ก็ประมาณ 1 เดือน เมื่อกี้คร่าวๆ มองจากแท่งเทียนมันนะครับ ประมาณ 47 วันช้าสุด ถ้าเรา scope ลงมาเป็น 20 day ก็ 20 บวก 11 เป็น 31 วัน นับจากวันนี้นะครับ ช้าสุดเลยผมคิดว่า 31 วันช้าสุดต้องอยู่ในระหว่างเนี้ย 31 วัน ราคาจะทำ new high นะครับเนาะโอเค เราลองย่อยลงมาเป็น 12 day นะ เห็นไหม 12 day มันยังไม่ไปนะครับ 12 day ก็เหลืออีก 11 วันในการจบแท่งเทียนนี้ แสดงว่าเพิ่งขึ้นแท่งเทียนใหม่ ซึ่งผมดูแล้วนะ แท่งเทียนเนี่ยต้องเต็มเนื้อเทียนนะครับ เดี๋ยวมันจะราคาต้องกลับไปที่ประมาณ 0.06 ผมคาดการณ์นะครับ อันนี้ดูจากความสวยงามของสัญญาณกับราคานะ ย่อยลงมาเป็น 10 day จะเหมือนใกล้เคียงกับ 12 day เลยนะครับ ย่อยลงมาอีกเป็น week แล้วเนี่ยครับ week 10 day 12 day สัญญาณจะใกล้เคียงกันล้อๆกันมาเลยนะครับ เพราะว่าสัญญาณใหญ่สุดก็คือไม่ใช่ใหญ่สุดขอโทษ 20 day เนี่ยพี่ใหญ่เขาลอยขึ้นไปแล้วนะครับ โอเค มาดู 3 day โอ้ถ้า 3 day อย่างนี้ นี่นะครับ 2 วัน เต็มที่ก็2บวก3ก็คืออีก 2 ผมให้อีก 5 วันเลยนะครับ อีก 5 วันก็จะต้องราคากลับมาประมาณนี้ละนะ เพราะฉะนั้นเร็วๆนี้นะครับ ใครไม่เก็บตัว อันนี้ตัดถึง 3 day ก่อนนะครับ นี่นะครับ ต่ำกว่า 3 day ผมยังไม่พูดนะ เพราะว่าตั้งแต่ 3 day เป็นต้นไปเนี่ย มัน bullish หมดเลยนะครับ มัน bull run หมดเนาะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ตอนมันย่อลงมาใครไม่เก็บเนี่ย ก็ถือว่าพลาดมากๆเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปดู time frame day นะ day เห็นไหมครับว่า จุดนี้มาตรงนี้นะครับ อันนี้ดูใหญ่ ๆ เลย ก็ยังไม่ bullish เอ้ยขอโทษยังไม่ bearish divergence เห็นไหมครับ ยังไปต่อนะครับ ทรงกราฟยังไปต่อนะ ใครบอกเป็น ขาลงแล้ว unfriend ไปเลยนะครับ ไม่งั้นมันรบกวนจิตใจ มีผลต่อการตัดสินใจของพอร์ตเรานะครับ เพียงแต่ว่าตรงเนี้ยเพื่อนๆเห็นไหมพอ ตรงเนี้ยเป็นแค่จังหวะย่อเท่านั้นเอง นะครับ นี่เห็นไหม ปากอ้า MACD ปากอ้าทิ่มลง เป็นแค่จังหวะย่อเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องไปดูใน time frame ย่อยว่ามันย่อแล้วมันสุดแล้วหรือยังนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปค่อยๆไปทีละ step นะครับ แสดงว่าในช่วง 1-3 วันเนี่ย มีโอกาสที่จะย่อลงไปต่อ นะเราดู time frame ย่อยลงไปอีก 12H นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ มันไม่มีจุดไหนที่ มัน bearish เลย ไม่มีเลย นะครับ เนี่ย ไม่มีเลย สัญญาณถูกต้องเป็นไปตามสัญญาณทั้งหมดเป๊ะ นะครับเนาะเพราะฉะนั้นในช่วง2-3 วันที่ผ่านมาไปจนถึงอนาคตอีก 2-3 วันเนี่ยมันเป็นแค่การย่อเพื่อไปต่อ นะครับเนี่ยเห็นไหม แล้วตรงนี้นี่ อันนี้สำคัญนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่มาศึกษาเรื่องของ Divergence เนี่ย ตรงนี้สำคัญเลย กำลังจะเกิด Hidden Divergence นะครับกำลังจะเกิดนะครับเนาะ แต่มันยังไม่เกิด เพราะว่าจุดนี้มันยังไม่เป็นมุมแหลม นะครับ ถ้าตรงนี้เป็นมุมแหลม แล้ว เราต้องมาสังเกตแล้วนะ อย่างเนี้ยเห็นไหมสัญญาณถูกดึง แต่ราคาไม่ถูกดึงลงมานะครับ กำลังจะเกิด hidden bullish divergence เล็กๆ ซึ่งแบบเนี้ยมีพลังมหาศาลนะครับ ถ้าเป็นแบบเนี้ยผมจะเริ่มจับตามองแล้ว ถ้ามันเกิดเป็นมุมแหลมตรงนี้เมื่อไหร่โอ้โหแบบ ยิ้มเลยครับ แต่ยังไม่ confirm นะ เกิดเป็นมุมแหลมตรงนี้เมื่อไหร่นะครับ สีม่วงเนี่ยเอ้ยขอโทษสีชมพูเนี่ยเป็นมุมแหลม แล้วมันตัดกับสีขาวเมื่อไหร่ อันนั้นอ่ะคือการ confirm แล้ว ถ้าจะ confirm 100%ต้อง ตัดไปอีก 2 แท่งเป็นอย่างน้อย แต่ราคามันจะพุ่งไปไกลแล้วครับเนาะซึ่งถ้าเป็นผมอะ แค่เห็นแบบเนี้ยผมก็เปิดแล้ว เปิด long แล้ว แล้วเดี๋ยวมาดูว่าพอร์ตเราอะจะ มีความเสี่ยงว่ามันจะลงลึกไปถึงเมื่อไหร่ อันนี้ผมสไตล์การเทรดของผมนะครับ ผมจะไม่รอสัญญาณ confirm 100%เพราะถ้าสัญญาณ confirm 100%นั่นก็คือ ราคามันไปไกลแล้วเนาะ โอเค อันนี้สำคัญนะครับใน time frame 12H เนาะอ่ะเรามาดู time frame 6H ค่อยๆ ไล่ลงมา เห็นอะไรไหมครับ ถ้าใครไม่เห็นอะไรนี่แสดงว่าดูคลิปผมต่ำกว่า 3 คลิปนะครับเนาะ นี่เลยจุด swing low นะครับ เห็นไหม เกิด bullish divergence เรียบร้อยแล้วใน time frame 6H นะครับเนาะ แล้วเกิด swing low ที่ต่ำที่สุดเลย นะครับ ซึ่งจริงๆมันไม่เอามาคิดนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นการ confirm ครับเนี่ยจากตรงนี้มาตรงนี้จริงๆลากอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันติดพวกแท่งเทียนตรงนี้ แต่ว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นการ confirm นะครับว่าอันเนี้ยเป็น bullish divergence ที่กลับตัวใน time frame 6H แล้วนะครับ เพียงแต่ว่า ทำไมราคามันถึงยังไม่พุ่ง ก็เพราะว่ามันไปติดตัว 12H นี่ไงครับ เห็นไหมมันยังไม่เกิดเป็น มุมแหลมๆตรงนี้ แต่จังหวะเนี่ยสวยงามครับ เนี่ยสวยงามบอกเลย เราย่อยมา time frame 4H 4H นะครับ ก็เหมือนกันเหมือน 6H เลย เห็นไหม ราคายกขึ้น ตรงนี้ bullish divergence นะครับ swing low ต่ำสุดก็เป็น bullish divergence เหมือนกันนะครับทำไมตูดนี้เราไม่เอามาคิด นะครับสวิงนี้ทำไมเราไม่เอามาคิดครับ เพราะมันติดตรงนี้ไง นะครับ มันทิ่มลงแล้วมันติดตรงนี้คือมัน bullish ไปเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ นะครับ พอมัน bullish divergence ปุ๊บราคาก็ทะยานขึ้น นะครับ ก็ผมก็จะอ่านสัญญาณประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้ จุดที่โหสวยงามมาก น่าเก็บมากนะครับ โอเค จริงๆ ย่อยไปต่ำกว่านี้ผมไม่ค่อยจะดูแล้วนะครับเนาะก็ time frame 2H นี่ก็สวยงามนะครับ เพราะฉะนั้น ใครถือกาล่าอยู่ เดี๋ยวผมมีคำตอบว่าต้องถือไปถึงเมื่อไหร่นะครับ เนี่ยครับ ราคาอยู่เนี่ยต่ำมากแล้วนะครับ 0.05 ถ้าเพื่อนๆเปิดมาเจอคลิปนี้ ราคาต่ำกว่า 0.02 ขอโทษ 0.052 ผมว่าสวยมากๆนะครับ ถ้าราคาต่ำกว่า 0.052 นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 0.05192 นะเพราะนั้นก็เข้าได้เลย นะครับ เพียงแต่ว่าจุดที่ต้องระวังก็คือ time frame 12H กับ 1 day อาจจะนะครับมีการดึงลงอีกครั้งหนึ่งแค่อาจจะนะครับเนาะเพราะว่า time frame day มันยังเปิดอ้าอยู่ แต่เป็นแค่ time frame เดียวนอกนั้นเป็น bullish หมดแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้น time frame day ก็เป็น time frame ใหญ่นะ แต่มันก็ยังใหญ่สู้ 3 day week 10 day 12 day 20 day 30 day ไม่ได้ นะครับเนาะเพราะฉะนั้น เชื่อว่าตรงนี้จะ sideway อีกไม่กี่วันก่อนที่จะทะยานขึ้นไป นะครับ ก็อาจจะ sideway จนมาชนแท่งนี้ หรือ อาจจะมีการ rebound แล้วเด้งกลับลงมาอีกนิดนึงนะครับ แล้วค่อยพุ่งกลับขึ้นไป อาจจะเกิดภาพนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งผมไม่สนใจเลย ผมจะมองภาพรวมสังเกตนะครับ แล้วผมก็เป็นคนไม่รอราคาด้วย สมมุติผมเปิดเจอแล้วผมมีกระสุนอยู่ ผมมีเงินอยู่ ผมก็จะวิเคราะห์ต่อว่า เฮ้ย ลงมาเท่าไหร่ ถึงจะเสียรูปกราฟ เพราะนั้นผมก็จะเทลงมาเลย อ๋อ ถ้าลงมา high นี้นับ มันก็จะเสียทรงกราฟแล้ว ดังนั้นมีโอกาสนะครับว่ามันจะลงมาถึง high นี้ แต่ผมก็ไม่ได้สนใจ ผมก็เปิดแค่คูณ2เนี่ยเข้าเลย แล้วเปิดคูณ2เพื่อไปลุ้นอะไรครับ ลุ้น target โซนนี้ โซนเดิมที่ผมไฮไลท์เอาไว้นะครับ เพราะนั้นถ้าสมมุตินะครับผมเปิดตรงนี้แค่คูณ2เองนะ ปื๊ด ผมจะบวก 800% เกือบ 900% แต่ยังไงพอร์ตผมก็ไม่แตก เห็นไหมครับ เพราะว่าถ้าลงมาถึงตรงเนี้ยเสียทรงละ ผมติดลบแค่ 80% แต่อย่าลืมนะถ้าพอร์ตผมจะแตกต้องติดลบ 100% นะครับเนาะอันนี้ก็คือสไตล์การเทรดของผมนะผมก็จะมี EP สำหรับวิเคราะห์หน้างานจริงๆ แล้วก็ดูเรื่องของการเทรดแบบหน้างานจริงๆ ในสไตล์ของผมเอง เพื่อนๆก็ลองไปหาดูได้ใน EP ของการบริหารพอร์ตนะครับ โอเคในเมื่อเราดูแล้วว่าตอนนี้เป็นราคาที่มันกำลังจะพุ่งไปนะครับ แล้วผมบอกไปแล้วนะว่าเต็มที่เลยกี่วันเนี่ยเส้นเหลืองเนี่ยก็อยู่ประมาณก่อนตรุษจีนเล็กน้อยนะครับ ต้องทะลุแล้วเนาะแล้วก็พอมาดู time frame 20 day ก็อีกประมาณ 31 วันนับจากวันนี้เนาะเพราะฉะนั้นก็อยู่ช่วงปีใหม่เนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะได้เห็นราคาวนเวียนอยู่ประมาณ 0.08 ละนะโอเคอ่ะผมปิด MACD ไปเลยแล้วกันนะครับ ย่อยลงมาเป็น time frame day เพื่อนๆจะได้เห็นขอโทษ3 day นี่นะครับ จะได้เห็นเป็น price action นะครับ ซึ่งผมบอกแล้วนะว่าจริงๆ ผมไม่ให้น้ำหนักกับราคากับรูปแบบของ price action สักเท่าไหร่นะครับ เพราะ price action มันเป็นเรื่องของการมโนในการเทรด แต่เรามาแค่ระวังเอาไว้และหาจุดเป้าหมายเท่านั้นเอง อันนี้คือเดิมนะ เดิมเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นรูปแบบของ head and shoulder แบบกลับหัวนะ มันต้องสตาร์ทที่ขา B นะครับ เมื่อมันเป็น head and shoulder ถ้ามันเป็นรูปแบบนี้จริงๆ ราคาจะต้องกลับมาที่ฐานของ B เสมอ ขอโทษ ราคาจะกลับมาที่ฐานของต้นรูปแบบเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ากลับมาที่บริเวณนี้ มันจะไปสอดรับกับเรื่องของอะไร EP ที่ 1 ก็คือเรื่องของ Elliott Wave ที่เราวัดกันเอาไว้นะครับ ถ้าเรามองว่าตรงนี้นี่จุดนี้นะครับเป็นเดี๋ยวผม เพิ่มเส้นปึ้ง อันนี้จาก EP 1 นะครับ ผมไม่อธิบายแล้วนะ ว่าตอนนี้กำลังวิ่งเข้าสู่คลื่น 3 นะครับ 3 ไม่จำเป็นต้องจอดตรงนี้นะครับ เพียงแต่ว่าจุดตรงนี้เป็นจุดแรกที่น้องจะต้องมาถึงนะครับ ต้องมาถึงแบบ 1,000,000%ด้วย ไม่งั้นมันจะไม่เป็น Elliott นะครับ หรือว่าคลื่นนี้จะไม่ใช่คลื่น 3 ทันทีนะครับ โอเค จากที่วิเคราะห์ไว้อันนี้จบ 2 แล้ว ดังนั้นผมก็จะมาวัดว่าคลื่น 3 มันจะต้องวิ่งตรงไหน ก็ต้องวัดจากต้น 2 นะครับ ลากลงมาถึงตูด 2 นะครับ แล้วไปดูว่า 1.618 ก็คืออยู่ตรงนี้ นั่นก็คือ 0.27 ก็ยังยืนยันอยู่นะครับเนาะ ถึงตรงนี้นะครับ ก็ต้องบอกเพื่อนๆ หรือบอกพี่ๆที่เป็นกูรูเลยว่าผมมีวิธีการวัด Elliott ไม่เหมือนกับของอื่นๆนะครับ เพราะว่าตามตำรามาก็จะบอกว่าให้วัดเป็นแบบ Fibo Extension แต่ผมมาลอง backtest แล้วมันไม่เหมาะกับตัวผมนะครับ ผมก็เลยมีวิธีการวัดคลื่น 3 ที่เป็นสไตล์ของผมเองนะครับ เพื่อนๆอย่าไปโต้แย้งกับกูรูทุกที่เลยนะครับ เพราะอันนี้มันเป็นสิ่งที่มันนอกตำราครับเนาะ ก็ยังยืนยันอยู่ว่าน้องต้องมา 0.27 นะครับ ตรงนี้ผมให้น้ำหนักถึง 1,000,000%นะครับ แต่สิ่งที่ผมมองก็คือเป้านี้ 1.7 ต่างหากนะครับ ปึ๊ด นี่ จุดเจ็ด เนาะ ถ้าน้องเขาไม่เกเรนะครับ ถ้าน้องเขาทำตัวน่ารักนะ น้องจะต้องมาที่ 1.7 นะครับ ตอนจังหวะที่มันเป็นเขาเรียกว่าคลื่น 3 ยืดขยายเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามาตีกรอบเรื่องของ Dow Theory จากตูดมาตูดนะครับ แล้วลากขึ้นไป High ก็ยังมีแกปให้น้องมาถึง 3.618 อีกเช่นกัน นั่นก็คือ 10 US นะครับ แต่ผมยังไม่ให้น้ำหนักตรงนี้ เพราะว่าประวัติเดิมของน้องเขาไม่มีนะครับ อันนี้มันเป็นแค่การคาดการณ์เท่านั้นเองนะครับ อย่าไปใส่จนหมดกดเต็มแม็ก แล้วกูต้องมาที่ 10 ดอลไม่ใช่นะครับ แค่มันมาที่ 1.7 โอ้โห เพื่อนๆก็รวยจนไม่รู้จะยังไงแล้วนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 0.05 นะ ถ้ามาถึง 1.7 นะครับ ก็บวก 3,200% หรือ 32 เท่านะครับ ถ้ามาถึง 1.618 แล้วไปรอเก็บย่ออีกทีหนึ่ง เพื่อนๆก็บวก 9 เท่าแล้ว เอ้ย 4 เท่าขอโทษ เปิดแค่คูณ 2 ก็ 9 เท่าแล้วนะครับ ถ้ามันถึง 1.7 เปิดแค่คูณ 2 ก็ 62 เท่าแล้ว เพราะนั้นอย่าไปบ้าบอเปิด 50x 70x 100x ผมว่าพวกนั้นคือ เทรดแบบโชว์พอร์ตนะครับ หรือบางคนเขามี คอร์สที่ มีเงินใน สำรองอ่ะอยู่เยอะมากๆเลยนะครับเขาถึงกล้าเล่น 75x 100x พอร์ตเขาไม่แตก นะครับเพราะเขามีเงินเบื้องหลังอยู่เยอะ ดังนั้นเพื่อนๆอย่าไปเอา จริตการเทรดของคนอื่นมาเป็นของตนเอง เรามีเงื่อนไขเรามีต้นทุนชีวิตที่แตกต่างจากคนเหล่านี้นะครับ เพื่อนๆต้องหาจริตในการเทรดของเพื่อนๆเองเนาะเพราะฉะนั้น ผมบอกเป้าแล้วนะครับ ก็ยัง confirm อยู่ 0.27 นะครับ ต้องมาถึง 1,000,000%นะครับ บนเงื่อนไขที่ว่าต้องไม่มี new low นะครับ อันนี้ผ่านมา 3 เดือนครึ่งแล้วเห็นไหมครับ ไม่มี new low เลยกำลังจะทำ new high นะครับ แล้วอันนี้ยก high แล้ว อันนี้ยก low แล้ว เพราะฉะนั้นโอกาสที่น้องเขาจะมาตรงนี้สูงมากๆเนาะ โอเค แต่ผมไม่ให้น้ำหนัก สำหรับที่ผมมองก็คือ 1.7 นะครับ ไม่ต้องถามผมนะ <laughs> ว่าจะไปถึง ประมาณปีไหน อีก 10 ปีหรือเปล่าพี่ ปี 25 นี่แหละครับ 1.7 ถ้าน้องเขาไม่เกเรนะครับ เพราะฉะนั้นผมให้น้ำหนักที่ตรงนี้มากกว่า แต่อาจจะมาไม่ถึงนะครับ แต่ผมมองไว้ตรงนี้ เนาะ โอเค เพราะฉะนั้น ตรงนี้ ก็มาเช็คสัญญาณกัน กาล่าสวยงามครับเนาะ ใครถือไว้ กอดไว้แน่นๆนะครับ ถ้าเป็นเงินเย็นก็ทิ้งไปเลยครับ เดี๋ยวตรุษจีนคุณมาเปิดอีกทีหนึ่ง ผมเชื่อว่าโอ้โห แตะเอียซองหนักแน่นอน นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าอดทนลองวัดดวงมาถึง 1.7 ผมคิดว่า ยิ่ง มีโอกาสดีกว่าพูดงี้ดีกว่ามีโอกาสนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ เพื่อนๆตัดสินใจเองนะครับเนาะไม่ใช่ว่าผมบอก 1.7 โหพอมาวิ่งมา 1.2 แล้วมันย่อลงมาแล้วมาโทษผมไม่ได้นะ เพื่อนๆต้องตัดสินใจเองนะครับ โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับเนาะ เชื่อว่า ขอโทษพอดีหูฟังผมไม่ค่อยดีจู่ๆมันดับไปเองนะครับก็เชื่อว่านะครับ สัญญาณและราคาของกาล่ายังไปอีกไกล นะครับแล้ว 0.05 วันนี้ก็ไม่ใช่ราคาสูงเลย นะครับ ก็คิดว่าน่าจะสรุปประมาณนี้ละกันนะครับ โอเคหวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับลองเอาไปพิจารณาประกอบการตัดสินใจดูนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็ลอง สมัครสมาชิกให้กำลังใจหรือว่าใส่ Super Thanks ได้นะครับให้เป็นครั้งเป็นคราวก็แล้วแต่ความสมัครใจของเพื่อนแต่ก่อนให้ donate นะครับ ช่วย ดูครอบครัวนะครับคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเขาดีแล้วหรือยังนะครับ ครอบครัวลูกเมียภรรยาสามีเลี้ยงเขาดีแล้วหรือยังถ้าเลี้ยงเขาดีแล้วค่อยมา donate ให้ผมก็ได้นะครับผมไม่ได้ซีเรียสนะครับหรือจะไม่ donate เลยผมไม่ได้ว่าอะไรเลยนะครับเนาะก็จะพูดแบบนี้ทุกๆคลิป เนาะ เพื่อ เผื่อเพื่อนๆบางคนโอ้โหหลับหูหลับตาให้โดยที่ไม่ได้สนใจคนใกล้ชิดเลยอันนี้ก็ไม่ถูกต้องนะครับเนาะโอเคก็ ขอให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จในการเทรดเหรียญ Gala นะครับก็เชื่อว่าน่าจะ ไปได้ไกลเลย นะครับเนาะโอเคคลิปนี้ ลาจบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ